สวัสดีครับพวกผมนะครับ First ร้าน First Moto-Touring นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ติดตั้งตัว Hero X ยี่สิบสอง นะครับ กับ CBR ห้าร้อย F นะครับ หกห้าศูนย์ด้วยเออ พูดไม่ครบ อ่ามาดูกัน นี่นำมาเลย นี่นะครับ วิธีการติดนะ เดี๋ยวมาถอดให้ดูก่อนปึ๊บ วิธีการติดตั้งของตัวนี้นะครับผม เราจะใช้ตรงนี้ตรงหูนี่ครับ หูเป็นหูเกี่ยวเดิมของรถอยู่แล้วนะครับ ต่อตรงกระแหลกเลย ขารับนะครับ แล้วก็ใช้น็อตตรงนี้ ตรงนี้ต้องหาน็อตมาเพิ่มนะ เป็นน็อต เอ็ม สิบ นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็บูทรองนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมารับบนและล่างนะครับ แข็งแรงไม่ต้องห่วงอ่ะผมใส่กล่องให้ดู รุ่นรุ่นรถรุ่นทรงสปอร์ตนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวกล่องเปิดข้างนะครับ S ไอ เอ็กซ์ ยี่สิบสอง เนี่ยครับ มันจะสวยกว่านะครับ มันจะเข้ากับรถมากกว่าดู อ่า โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวใครอยากดูรูปเข้าไปดูรูปกันในเฟซนะครับ First Moto-Touring Shop ขอบคุณครับ